ครับเอาอีกกล่องหนึ่งนี่เอาไหมครับกล่องจูน
เอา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 แป๊บนึงเดี๋ยวจูนอีวอลกัน
เขา ใช่ใช่
อันนี้ซื้อมาหมดยังซื้อหมดยัง
เหลือเหลือเขารอเวทีอีกกล่องหนึ่งครับ
กล่องหนึ่งครับรอตังค์ครับ เนี่ยพี่
โอเคโอเค
เลขห้าสองสี่ครับพี่สม หกล้านเหมือนกัน
ไม่รู้จูนคันไหนวะเฮียมัน
ป่ะ
ไอ้เฮียมันกากากวะไอ้สัตว์
หกเดือนเลวววว
อะไรนะยังไม่จบกันอีกเหรอไม่มันเป็นวิธีการง่ายๆเว้ยทุกคนมึงฆ่ากูตายกูฆ่ามึงคืนมึงไปโรงพยาบาลแค่เนี้ย
เฮ้ยลุงคันนี้เลยโนหนึ่ง
มันก็ไม่ยากไอ้เหี้ยมึงฆ่ากูตายกูฆ่ามึงคืนมึงก็แค่ไปโรงพยาบาลมันจะเป็นเหี้ยอะไรวะมึงเป็นเหี้ยอะไรมึงเดือดร้อนเหี้ยอะไรกูถามมึงจริงมึงฆ่ากูฆ่ามึงคืนแค่นั้นอะหายกันจบกันไม่เล้าหรือ ไม่มีความแค้นต่อกันด้วย ง่ายๆเลย มึงจะมองไม่เห็นกูหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แต่มึงฆ่ากูตายไงมึงก็โดนกูฆ่าคืนสุดท้ายก็จบกันไม่เล้าหรือเสมอกันหนึ่งหนึ่ง จะร้องเหี้ยอะไร ไม่ใช่เป็นคนเล่นเองสักหน่อยไอ้สัตว์ ร้องอย่างเดียว เสมอกันหนึ่งหนึ่งจะไปยากอะไรอ่ะมึงฆ่ากูตายก็กูก็ฆ่ามึงคืน แค่เนี้ย
เฮ้ยลุงเอาคันนี้จริงดิเชดมัจจุราชเลยนะ
ค่าจูนมันเหี้ยเว้ยตี
ใช่เหรอ
ใช่ค่าจูนมันเหี้ยมากเลย
รถสี่โคตรสวยรถโคตรตำนานอะ เนี่ยไอ้เซิร์ชขับ จำได้ดี
กูตั้งค่าจูนไม่ได้เยอะเลยอ่ะคันเนี้ย
ใช่เหรอ
อืม
เฮ้ยแต่ลุงรีดมันได้อยู่แล้วลุงรีดประสิทธิภาพได้อยู่แล้ว
ส่วนมากกูจูนไม่มีเบรกอะดิ ประเด็นอะ ลองสูตรจูนมั่วแล้วกัน
ใช่เหรอสุดจุดมั่วเลยเหรอ
ใช่ เพราะมันค่าจูนใหม่ เออจะทะเลาะกันทำไมคนเล่นยังไม่อะไรเลย ไอ้เหี้ยเอะอะแตะต้องใครไม่ได้เลยไอ้สัตว์ ที่หลังไม่ต้องแตะต้องแล้วมั้งเนี่ย อ่ะคุณคิดว่ามันแรงใช่ไหม คุณคิดว่ามันเลี้ยวดีปะเลี้ยวดีเนาะ ดูนะผมจะเบรก คุณลองนับดูว่ากี่วินะครับผมจะเบรกนับเลย ผมจะเบรกนะ เบรกหนึ่งสองสามสี่ สี่วิ เอาใหม่เดี๋ยวไม่เชื่อ เดี๋ยวเอาใหม่ เดี๋ยวรอรถรอบแรงๆก่อน เอาประมาณนี้ด้าน หนึ่งสองสามสี่ ประมาณสี่ถึงห้าวิ
ต่างชาติแล้วแล
อะไรนะ
มีเจ็ดศูนย์สามไหมครับ
โอ้โห
ไม่มี ไม่มี
ลุงลุงเลขอะไรครับ
อ่าเก้าสองสาม
ไม่มันแรกเราไปกันมันเอาไอ้นี้เอาเมาส์เมาส์เมาส์
ได้ไม่มีมีแต่ตัวโชว์พี่
เอาตัวโชว์ไปเดียว